หยุดการทำงานบ้านแบบหนักๆ คุณยังเหนื่อยอยู่กับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ การยกถังน้ำและไม้ถูพื้นหนักๆ การบิดผ้าที่สกปรก การเก็บอุปกรณ์ที่แสนจะยุ่งยาก มีอาการปวดหลังระหว่างถูพื้น และบ่อยครั้งที่คุณลื่นจากน้ำที่เฉอะแฉะ เปลี่ยนการทำงานบ้านให้ง่ายและสบายด้วย spray mop
Spray mop ตัวนี้คือบอกได้เลยว่าการทำงานบ้านแบบง่ายมากยิ่งขึ้น
โอ้โฮ
น้ำหนักเบาด้วยสามารถมือหนึ่งสามารถกดเล่นโทรศัพท์ได้โดยที่ว่าถูอย่างนี้จริงๆค่ะมีน้ำหนักเบาใช้งานได้ง่ายก็เลยคิดว่าเราอยากจะลองกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าเราก็ไม่อยากที่จะแบบนั่งยกถังน้ำหนักๆเพราะว่ามันอันตรายต่อเราด้วยปวดหลังด้วยแล้วก็บางทีใช้ได้ทุกคนในครอบครัวสามารถทำความสะอาดได้หมดไม่ว่าจะเป็นคุณลูกคุณพ่อคุณแม่
ครับ จริงเปล่าครับ ครับ ครับ ใช่ๆ อ๋อ โอ้โฮ ครับ ครับ
สามารถช่วยกันทำความสะอาดบ้านได้อย่างเช่นสมมติว่ากระจกสูงๆอย่างนี้เราก็สามารถยกขึ้นไปและถูได้เลยเพราะว่าน้ำหนักเบาอย่างที่บอกว่ามือเดียวสามารถถูได้เลย
ครับ อะ เบาจริงๆเบาจริงๆอืม
และตัวพลาสติกตามต่างๆนะคะที่อยู่ตามข้อต่อต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะทนทานทนความร้อนแล้วก็คือมีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะแล้วก็กระบอกตัวนี้นะคะสามารถบรรจุน้ำยาที่เป็นได้ทั้งสารเคมีทั้งกรดและด่างโดยที่ไม่ทำปฏิกิริยาต่อพลาสติกนอกจากนั้นนะคะหัว
ครับอืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
mop ตัวนี้อย่างที่บอกไปเขาสามารถหมุนได้360องศาและนอกจากนั้นยังไม่พอผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ซึ่งสามารถดักจับฝุ่นละอองและดูดซึมน้ำได้เป็นอย่างดีและอายุการใช้งานของเขาเนี่ย1
ครับ อะ ครับ ผมดูนิดอืม ครับ
ปีเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆแล้วเวลาที่เราซักไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ประสิทธิภาพของผ้าก็ยังดูดดักจับได้เหมือนเดิม
โปรโมชั่น spray mop ปกติ 1 ชิ้น ราคา 2,150 บาท พิเศษซื้อ 1 แถม 1 สำหรับ 30 สายแรก รับฟรีผ้าไมโครไฟเบอร์ 4 ผืน มูลค่า 3,560 บาท โทรด่วนที่ 1577 หรือ 02 290 3999 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ